วอล่าเยสวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องแดงอยู่ที่หมู่บ้านเมืองงามนะคะอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มาไกลหน่อยค่ะ หลังจากที่น้องแดงไปเรียนทำขนมมาหลายวันนะคะ เรียนจบก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆอนุชนที่หมู่บ้านเลย วันนี้ติดรถมากับเขาเพื่อมาร่วมงานคริสต์มาสที่นี่นะคะ กิจกรรมคริสต์มาสก็จะมี กิจกรรมนันทนาการค่ะ ซึ่งช่วงเช้าของที่นี่เนี่ยจะเป็นการแข่งกีฬา ก็จะมีเด็กๆจากหมู่บ้านน้องแดง แล้วก็หมู่บ้านที่นี่แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงเขามาแข่งกีฬากันนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาชมบรรยากาศกันสักนิดค่ะ
นะครับบอกว่าปีแวร์เป็นแรงงานแล้วนะอูเลิกกับแป้งกับไม้อูเลิกกองในการเท
วันคริสต์มาสไม่ได้มีแค่การร้องเพลงอวยพรหรือว่าการเฉลิมฉลองเรามีการแข่งกีฬาด้วยนะ เป็นกีฬาสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้าน เด็กเยาวชนในหมู่บ้านของน้องแดงเขาชอบกิจกรรมนี้มาก การแข่งขันในวันนี้น้องๆที่เขาเตรียมตัวมาเพื่อแข่งฟุตบอลเราก็จะให้ลงกันทุกคนเลย วันนี้ลมแรงหน่อยพัดเต็นท์เกือบปลิว ก็เลยต้องมาช่วยกันตั้งเต็นท์อีกครั้งก่อนที่จะไปกินข้าวเที่ยงกัน
ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาเลี้ยงข้าวเที่ยงอะไรเอ่ย นี่มีกะเพรานะคะ มีผัดกะเพราแล้วก็มีแกงผักกาดจอค่ะผักกาดจออีกค่ะแกงมิซ่ากะแล้วก็เขาก็มีน้ำพริกให้ด้วยนะคะห่อน้ำพริกแบบน่ารักตะมุตะมีมากเลยนะคะแต่กินกันเต็มที่เลยค่ะโอ้มีส้มตำด้วยนะคะ นี่ส้มตำแซ่บๆส้มตำแซ่บๆนี่ถูกใจทุกคนเลยนะคะ กินกันให้เต็มที่เลยค่ะ นักกีฬายังไม่ได้กินนะคะ กองเชียร์กินให้เต็มที่นะคะ <laughs> กองเชียร์กินให้เต็มที่ค่ะ นักกีฬายังไม่ได้กินเลยนะคะ กองเชียร์กินก่อนนะคะ นักกีฬาบ้านรวมมิตรได้กินอาหารแล้วนะคะ นักกีฬาหมู่บ้านน้องแดงเองนะคะ สวัสดีค่ะบีม
ครับ
เมื่อกี้ฉันเห็นเธอวิ่งแล้ว ฉันดีใจที่เธอตามลูกบอลทัน <laughs> ช่วงบ่ายเธอจะลงอีกไหม
ลงอยู่
ลงนะคะ โต๊ะนี้ก็กินกันให้เต็มที่เดี๋ยวของเรานี่ช่วงบ่ายนี่คู่แรกเลยใช่ไหมรวมมิตรอะเจอกับอะไรนะ
สาไกยูไนเต็ด
เจอกับอะไรนะ สาไกคืออะไรอ่ะอ๋อที่หลายๆชาติพันธุ์รวมกันเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะกินให้เยอะๆนะคะอย่าเยอะเกินนะเดี๋ยววิ่งไม่ไหวนะ นักกีฬาของเราเมื่อกี้เราชนะเท่าไหร่นะ
8-1
8-1นะคะนักกีฬาบ้านน้องแดงนี่8-1เลยนะคะชนะเขานะส่วนกองเชียร์ค่ะนี่ กองเชียร์กินพร้อมนักกีฬาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวล้างถ้วยให้นักกีฬาด้วยนะคะ ทานข้าวเสร็จแผนกล้างจานอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> ล้างจานให้นักกีฬานะคะ เดี๋ยวเราไปเชียร์กีฬากันต่อเลย แล้วก็ได้ข่าวว่าจะลงแข่งด้วยใช่ไหมคะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่เหมาะกับเรา นั่นก็คือกีฬาพื้นบ้านนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีการแข่งกีฬาพื้นบ้าน เดี๋ยวล้างถ้วยล้างจานช่วยกันเคลียร์ก่อนนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็เอามาตากไว้ตรงนี้นะคะ เขาก็เตรียมที่สำหรับ ตากถ้วยตากจานด้วยนะคะ ที่นี่นะคะแดงเห็นมีดอกประเภทนี้ปลูกเยอะมากเลยนะคะ ที่แรกก็นึกว่าปลูกผักกาดนะคะ เพราะมันอยู่ดูไกลๆมันเหมือนผักนะ แต่ไม่ใช่มันเป็นดอกไม้นะคะทุกคน มันมีความคล้ายดอกปอเทืองแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกอะไรนะ เห็นชาวบ้านที่นี่เขาปลูกกันเยอะเลยนะ เมื่อนพร้อมหรอ
เธอขนมจ๊อก
โอ้ไม่หรออีคือช่วงนี้เขาก็จะทำขนมจ๊อกกันนะคะน้องอ้อก็ยาเทียมกัน ว่าโอ้น่ากินมากลูกก็มีเลยอ่ะ
บุกมีนี่หยา
แค่มาคอนนี่ออกมาเหรอ
ไม่ออก
นี่ออกมาเดี๋ยวเย็นนี้มากินนะคะ จำไว้เลยว่าบ้านหลังนี้มีขนมจ๊อกนะคะน้องแดงจะมากินที่นี่เพราะว่าชอบกินมากเลยค่ะและมันเป็นอะไรที่ต้องกินช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะมันจะเข้ากันเนาะ มาที่สนามกันเลยนะคะตอนนี้เขาพร้อมแข่งกีฬาชักเกยอร์มากๆแล้วนะคะมีผู้ชายกับผู้หญิงแข่งรวมกันนะคะแต่ดูจำนวนผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชายนะคะ
8 9 ครึ่ง
เอาฟังกรรมการค่ะ
เด็กสอง
อ้าวสู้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  โอ้ยไม่ เอ้ยชนะแล้วนะคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวสลับ
ฉันดีใจกับพวกเธอด้วยนะ
ขอตัวแทนจากแม่สวนนะครับ
กีฬาต่อไปนะคะจะเป็นกีฬาประเภทนี้ชื่อว่าอะไรน้องแดงก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะคะแต่กติกาก็คือจะต้องให้ห่วงนี้นะคะ มาจนถึงคนนี้แล้วก็เอากลับไปเริ่มแล้วนะคะ มาเร็ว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 มาเคลียร์กันมาเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์
ตอนนี้นะครับ
บีบเข้าได้ไหมเนี่ย
โอ้เอาครับ
ไปเร็วเร็ว
ประธานเอามากินครับประธานเอามากินเลยครับเร็วครับ เดี๋ยวเอากลับไปครับ
เก๊เก๊เก๊กลับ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  เร็วหน่อยเร็วหน่อย
เอาครับตอนนี้
เร็วเร็วเบมเบมเร็ว
โอ้รู้สึกว่าบ้านตัวนี้คล่องมากเลยนะครับตอนนี้ มาว
ห้ามปล่อยมือนะคะเย้คนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้วเย้บ้านรวมมิตรหมู่บ้านน้องแดงชนะอีกแล้วนะจ๊ะ มาทีมชนะเขาเรียกไอติมนะคะ มาเร็วมาเร็วกินไอติมไอติม เอาไม่กินแล้วก็แข่งเหรอ ใช่ไหม อันนี้ก็แข่ง
เหลือง แดง เหลือง เขียว ดูไกลๆเลยนะไกลๆเลยนะ
เกมนี้เขาจะให้กระโดดตามสีนะคะ
เอาละครับตอนนี้เริ่ม
ใครกระโดดผิดก็ออกมานะคะ
อากอบอ เอาละครับเริ่มไม่เข้าใจภาษาของตัวเองแล้วนะครับตอนนี้
ตอนนี้เขาพูดเป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะบางคนเขาแยกไม่ออกนะคะ
อากอ อาบอ อากอ อาลา อาล อากอ อากอ อากออาบอ ไม่ได้ มันจะไปร้านนี้ไหม Aqgawr, aqbawr, aqlawr, aqlawr.
กรรมการออกไป
ตกลง
กรรมการออกไป
อ่ะ
กรรมการพูดผิดนะคะ
Aqbawr.
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าค่ำเร็วนะ เราแข่งกีฬาพื้นบ้านกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แข่งฟุตบอลช่วงบ่ายได้ผู้ชนะแล้วนะคะ แล้วก็กำลังทำพิธีปิดนะ
เดี๋ยวผู้ช่วยเมืองงามมอบของรางวัลให้
ทีมที่ชนะเลิศนะคะ เป็นทีมแม่สูนเนาะ ทีมบ้านน้องแดงได้ที่ 2 แต่ว่าไม่ต้องรับรางวัลนะคะ เดี๋ยวเขาไปให้ตอนคริสต์มาสเลยนะ เรียบร้อยค่ะ กิจกรรมสร้างสัมพันธ์ของเราในปีนี้นะคะ เสร็จงานแล้วก็ช่วยกันเก็บเต็นท์แล้วก็เก็บขยะเคลียร์สถานที่ให้เรียบร้อยนะคะ งานคริสต์มาสวันนี้เนี่ยยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้ ค่ำคืนนี้เรายังมีกิจกรรมอีกค่ะ แต่ว่าตอนนี้เคลียร์ของก่อนนะ เก็บของเสร็จนะคะ เราก็ออกจากสนามเพื่อที่จะกลับเข้าไปในหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านที่เราจะไปทำกิจกรรมอยู่ห่างจากสนามนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ทางกลับค่ะทุกคนคะ ใกล้ๆสนามนะคะ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อว่าร้อยทรายนะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ คือวันนี้อ่ะโชคดีมากๆเลยค่ะ เป็นวันที่น้องแดงมาแล้วก็มีตลาดพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแดงจะพาเที่ยวตลาดค่ะ เสาร์พอดีเลยนะคะ เราก็เลยได้มาเดินตลาดนะ นี่มีของกิน อันนี้อะไรคะ ปลา มีผักนะคะ มีผักที่ชาวบ้านเขาปลูกเองนะ นี่ น้องแดงได้ชื่อไม่ถูกค่ะ แต่ว่าเป็นผักที่ไม่ค่อยมีขายตามตลาดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าร้านค้าเนี่ยก็จะเป็นร้านค้าของพี่น้องชาวเขานะคะ มีหน่อไม้ดองด้วย ไม่รู้ขายกี่บาทนะคะ ขวดเล็กๆนี่พอกินมื้อหนึ่ง แล้วก็มีผักกาดดองด้วยนะคะ ผลไม้ก็น่าจะเป็นของที่พวกเขาปลูกเองนะคะ อันนี้เป็นอะไรไม่แน่ใจ หอมชู หอมชู ซื้ออะไรคะท่านประธาน ตะไคร้แก้ทนอึกอะ อันนี้เป็นอะไรคะ ถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่า ถั่วเน่า นี่เขาทำเอง น้องแดงขอดูกางเกงหน่อยนะคะ พอดีว่าลืมเอากางเกงขายาวสำหรับใส่นอนคืนนี้ เพราะว่าเราจะค้างคืนที่นี่เลยนะคะ ขอซื้อกางเกงตัวหนึ่งละกันนะ สรุปน้องแดงได้เสื้อผงเสื้อผ้านะคะสำหรับใส่นอนคืนนี้ ของกินยังไม่ได้เลยค่ะ เห็นเขาซื้อไก่ทอดแล้วก็น่ากิน น้องแดงขอไปซื้อไก่ทอดมากินเย็นนี้หน่อยดีกว่า
เธอได้ถั่วเน่าหรือยัง เจอหรือยัง ถั่วเน่าเจอหรือยัง
เหรอยังเลย
เออ นี่ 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 นี่ไงของป้าคนนี้นี่ไง
ไม่ใช่ หมายถึงถั่วเหลืองนะ
เอาถั่วเหลือง เที่ยวตลาดได้แค่แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัด แต่จำกัดนี่น้องแดงก็ได้ทั้งเสื้อผงเสื้อผ้าของกินเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวต้องข้ามถนนไปที่รถแล้วก็เตรียมตัวอาบน้ำอาบท่ากินข้าว แล้วก็เย็นนี้เตรียมเข้าสู่กิจกรรมของเราค่ะ กินข้าวอาบน้ำพักผ่อนกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่ต้องเริ่มกิจกรรมในค่ำคืนนี้ของเรา นั่นก็คือการร้องเพลงอวยพรตามบ้านนะคะ หลังเมื่อกี้ที่น้องแดงมาถึงเขาร้องเสร็จพอดีเลยนะคะ มาต่อที่หลังนี้กันเลย แล้วก็เป็นบ้านที่น้องแดงนอนด้วยนะคะ คืนนี้แดงเสร็จกิจกรรมก็มานอนที่บ้านหลังนี้ค่ะ เมื่อกี้ก็มาอาบน้ำพักผ่อนกันที่นี่นะคะ
เข้าไปเลย
เราก็จะร้องเพลงอวยพรแบบนี้นะคะ ให้ครบทุกบ้านค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนี้เนี่ยมีแค่เก้าหลังคาเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยร้องแป๊บๆก็เสร็จค่ะ
Aqdui เจ้าของบ้านก็จะออกมามอบของนะคะ แล้วก็ของกิน นี่ขนมเยอะแยะเลยค่ะ ดื่มน้ำนะคะ ใครหิวน้ำกระหายน้ำก็ดื่มน้ำกันนะจ๊ะ โอ้ ได้ขนมปี๊บด้วย ตับเลยนะ ตับเลยนะ
ไปแจกที่โบสถ์
เลนะลอดอเยลอ
เมเวปายาโปควา เอลอตุซีอาซา อิบาเนลอลาปลา อเวลโคเกปา ตุล
ขอความสุขจงมีแด่ท่านในวันคริสต์มาสและตลอดปีใหม่นี้ด้วยเถิด มอบซีสโก
และค่ำคืนนี้นะคะ เราก็ร้องเพลงครบบ้านแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะแป๊บเดียว และตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปที่โบสถ์นะคะ ทางขึ้นโบสถ์ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ โบสถ์อยู่ด้านบนนะ อ๋อเดินมาถึงโบสถ์ พี่น้องกะเหรี่ยงคอยาวทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย พี่น้องกะเหรี่ยงคอยาวมารอเรานานแล้วนะคะ คือที่นี่จะมีหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวอยู่ใกล้ๆที่นี่นะ สวยๆทั้งนั้นเลยแสดงว่าคืนนี้เขามาร่วมคริสต์มาสกับเราด้วยนะคะ แล้วก็เขาคงมีการแสดงด้วยแหละ ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะมีการแสดงของเด็กๆที่เขาเตรียมไว้เพื่องานคริสต์มาสโดยเฉพาะเลยนะคะ
ที่บ้านเมืองงามเป็นหมู่บ้านเล็กๆของชาวกะเหรี่ยง มีประชากรไม่มากแล้วก็มีเพียงแค่ 9 หลังคาเรือนเท่านั้น การจัดงานคริสต์มาสของที่นี่จึงเป็นเพียงแค่งานเล็กๆ หมู่บ้านของน้องแดงก็จะมีตัวแทนมาร่วมงานที่นี่ทุกปี เพื่อให้งานคริสต์มาสของที่นี่สนุกมากยิ่งขึ้น น้องแดงไม่ได้มาที่นี่นานเลยมาตั้งแต่สมัยตอนเป็นเด็กๆ กลับมาเยือนที่นี่อีกครั้งอะไรๆก็เปลี่ยนแปลงไปมาก ใครที่เตรียมการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้ก็จะมีรางวัลให้ด้วยนะ การแสดงแต่ละชุดเขาซ้อมกันมาเป็นเดือนเลยนะ เพื่อแสดงในค่ำคืนนี้ ตอนน้องแดงเด็กๆก็ไปซ้อมเต้นเพื่อมาแสดงในวันคริสต์มาสแบบนี้แหละ เวลาแห่งความสุขช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน การแสดงผ่านไปหลายชุดจนมาถึงชุดสุดท้ายของอนุชนแล้ว น้องแดงดีใจที่ได้กลับมาเยือนที่นี่อีกครั้ง พร้อมกับผู้คนที่รู้จักน้องแดงมากขึ้น
ค่ำคืนนี้นะคะ กิจกรรมคริสต์มาสของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังช่วยกัน เคลียร์สถานที่แล้วก็ยกเก้าอี้เข้าไปด้านในนะคะ เป็นวันคริสต์มาสที่ชาวคริสเตียนรอคอยทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ แล้วก็วันนี้ก็สนุกสนานกันมากๆเลยทีเดียวค่ะ คืนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เราจะต้องแยกย้ายกันไปพักผ่อนแล้วนะคะ ก็หวังว่า FC ของน้องแดงจะมีความสุขในช่วงวันคริสต์มาสกับน้องแดงด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าชาวคริสต์หรือว่าชาวพุทธก็ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสนี้นะคะ สวัสดีวันคริสต์มาสค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้น้องแดงด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีค่ะ